สีกากอฟนี่ทำให้วันพระใหญ่ของไทยเป็นวันที่ทุกคนจำไปจนนานแสนนานเลยนะครับ ว่ามีพระผู้ใหญ่สึกพร้อมๆกันหลายรูปมาก พระผู้ใหญ่ที่ว่านี่คืออายุ 50 บวกๆนะ ที่ผมดูเนี่ย 50 บวกๆ 40 กว่ามีไหมวะ ส่วนใหญ่ 50 บวกๆ 50 บวกๆ เป็นวัย พี่ครับเด็กนิติที่ไหนเรียนที่ไหนดีป.ตรีโอ้ยนิติล้นตลาดแล้วมั้งตอนเนี้ย หาคณะอื่นเรียนดีกว่าถ้าจะทำงานนะ คือ พระผู้ใหญ่ที่สึกคือข่าวเนี้ยผมอ่านมาเนี่ยสัปดาห์เนี้ยเป็นสัปดาห์ ที่3แล้วที่มีข่าวพระภิกษุสงฆ์ ที่จำได้เพราะว่าเนี่ยวันนี้ไปถ่ายโหนกระแสแต่เช้า เป็นสัปดาห์ที่3ที่อ่านข่าวพระเป็นสัปดาห์ที่3การที่โปรดิวเซอร์เขาให้โหนเช้าเนี่ยอ่านเรื่องข่าวพระแสดงว่าข่าวพระเนี่ยเป็นข่าวที่คนสนใจเยอะมาก คนสนใจเยอะมากๆแต่ทีนี้มันมีปัญหาเรื่องกฎหมายไงกับพระกับสีกามีสัมพันธ์กันมันเอาผิดไม่ได้ มันไม่ได้มีกฎหมายห้าม นอกจากว่าเขาบังคับขืนใจนี่มันสมยอมกันทั้งหมด มันก็เอาผิดไม่ได้คนต่างสมัครใจต่างฝ่ายต่างสมัครใจเมถุนกันทั้งคู่มันก็ทำอะไรไม่ได้ แล้วอันเดียวที่มันจะทำได้ก็คือพระเนี่ยเขาจะเอาเรื่องสีกาหรือเปล่า อดีตสมีทั้งหลายอย่าใช้คำว่าทิศอดีตสมีทั้งหลายที่เสพเมถุนน่ะ จะเอาเรื่องสีกาเปล่าถ้าเอาเรื่องสีกาคุณก็ต้องมาแจ้งความคุณก็ต้องมาเล่าความชั่วในใจของคุณตอนสมัยคุณเป็นพระว่าคุณเป็นเอากันท่าไหนแล้วมาโดนสีกาแบล็กเมลได้ยังไงคุณต้องเล่าไงเพราะงั้นพระผู้ใหญ่ที่มันสึกไปมันก็เลยไม่กล้า ให้ถ้อยคำกับตำรวจไม่กล้าบอกไม่กล้าแจ้งความสีกากอ เพราะมันรู้สึกว่ามันไม่อยากเล่าซ้ำแค่นี้มันก็อายแล้ว แต่จริงๆอ่ะถ้าคนถามว่าทำไมถึงไม่เป็นความผิดทางอาญาเหตุผลก็เพราะเจ้าทุกข์อ่ะก็คือ อดีตพระที่เขาไม่กล้าเอาเรื่อง อดีตพระเขาไม่กล้าเอาเรื่องมันก็เลยทำได้แค่นั้น มันก็เลยทำได้แค่นั้น โดยตามกฎหมายอ่ะ มันก็มีคนเสนอกฎหมายมา วันนี้ผมเห็นข้อมูลชุดหนึ่งที่พูดในโหนกระแสใช่ไหมของสำนักพุทธบอกว่ามีคนเสนอกฎหมายให้เอาผิดพระ เสพเมถุนน่ะกับสีกาเอาไปเลยโทษ7 ปีอ่ะ ทุกๆครั้งที่เมถุนน่ะเอาไปเลย7 ปีเขาเสนอกฎหมายตัวนี้มา ทีนี้เขาเสนอกฎหมายตัวนี้มาแต่คำถามก็คือ อย่างนี้ หลักการก่อนทำไมกฎหมายพระเสพเมถุนจะต้องโดน7 ปีเนี่ยไม่น่าจะผ่านสภา หลักการนี้ก่อน ชายกับหญิงไปแอบรักกัน อายุเกิน18ทั้งคู่เป็นสิทธิเสรีภาพ ถ้าคุณจะจำกัดสิทธิเสรีภาพเพราะความเชื่อทางศาสนา มันน่าจะทำไม่ได้นะ มันน่าจะขัดรัฐธรรมนูญนะ เพราะงั้น เปิดฟรีไปเลย เปิดกฎหมายไปเลยให้พระมีเมียได้ไปเลยจะได้จบปัญหาพระผู้ใหญ่โดนแบล็กเมย์เปิดเสรีไปเลย บางคนก็ถามบอกโอ้โหนี่มันจะบาปขึ้นกว่าเดิมไหมเนี่ยให้พระมีเมียไปเลยก็ประเทศญี่ปุ่นไงประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมันมีช่วงหนึ่ง ประเทศญี่ปุ่นมันมีช่วงหนึ่งรัฐบาลเนี่ยออกกฎหมายให้พระมีเมียไปเลย ไม่ให้พระเนี่ยมี สมณศักดิ์ เขาออกเป็นกฎหมายมาทีเนี้ยหลังจากออกเป็นกฎหมายมาพระญี่ปุ่นก็เลยมีเมียมีลูกได้แต่เป็นอีกนิกายหนึ่งนะไม่ได้เหมือนของไทยนะ อันนี้คือที่มาที่ไปทีนี้พอเราคำถามคือวันนี้เราบอกว่าสีกาเนี่ยมาแบล็กเมย์พระ แบล็กเมย์พระแล้วแก้ปัญหากันไม่ได้ก็เปิดเสรีให้ไปเลย ก็ให้พระนะมาลงชื่อเสนอกฎหมายปลดล็อกไปเลยนะ10,000 ชื่อนะตามรัฐธรรมนูญนะเสนอได้ถ้ากล้านะ เอา ไม่ได้ครับทนาย ก็คุณดูสิ เราบอกว่าวันนี้เรามีปัญหานักวิชาการทางศาสนาหรือคนบอกว่าโอ้โหพระโดนแบล็กเมย์พระโดนล่อลวงพระโดนวางยาพระโดนวางงาน ก็ ยังไงอ่ะ ก็พระเขาห้ามไปอยู่ใกล้สีกาอยู่แล้วก็ถ้าไม่ไปบ้านสีกาแต่แรกจะมีปัญหาไหม โอ้ถ้าอย่างนั้นบันเทิงเลยนะคะทนายก็นี่ไงก็เราถามว่าสถานการณ์ตอนนี้พระที่โดนเนี่ยพระผู้ใหญ่ทั้งนั้น กฎหมายปัจจุบันกำกับดูแลได้ไหมไม่มีกฎหมายกำกับดูแลเพราะถ้าเกิดจะออกกฎหมายมาบอกว่าพระเมถุนเนี่ยให้โดน7 ปีอย่างที่คณะกรรมาธิการศาสนาเขาเสนอมาบอกพระเมถุน7 ปีเราถามว่าแล้วมันจะขัดรัฐธรรมนูญไหมมันจะขัดรัฐธรรมนูญไหมเพราะเหมือนกับว่าเอาความเชื่อทางศาสนาไปจำกัดสิทธิเสรีภาพการมีเพศสัมพันธ์ของเขาอ่ะ อันนี้พูดตรงไปปะเนี่ยก็นี่ว่ากันตามหลักวิชาการนะเว้ยเฮ้ย ก็ไม่ใช่ไม่เสียใจนะที่มีพระศึกกันทั้งหลายเนี่ยไม่ใช่ไม่เสียใจแต่เราถามว่าทางสังคมจะแก้ปัญหาไง แล้วเราจะแก้ปัญหาไงเราจะบอกว่า เราจะออกกฎหมายจับพระจะจับพระได้ก็ต่อเมื่อไอ้เงินบริจาคหรือว่าเงินทองเนี่ยมันเป็นของวัดแล้วเอาพระเนี่ยเอาไปเปสีกาแต่ถ้ามันเป็นเงินส่วนตัวของพระเองกฎหมายไปจับไม่ได้เพราะว่าหลวงพ่อหลวงพี่สมประโยชน์กันหมด สีกามันก็แหกให้หลวงพ่อหลวงพี่ก็เอาไปมันก็จบมันก็สมประโยชน์กันแล้วใครก็จะไปรู้อันนี้คือสีกาก๊อฟมันถ่ายคลิปไว้แบล็กเมย์เฉยๆถึงได้ออกมายอมรับกันและที่ยังมีไอ้ที่ไม่มีคลิปอย่างเงี้ยยังมีอีกไหม นี่คือสิ่งที่เราต้องถามงาน เราก็ถามอยู่นี่ไงแล้วจะแก้ยังไงอ่ะ โดนสีกาแบล็กเมย์พระ หรือมันจะแก้ยังไงถ้าเราบอกว่าอันนี้ เป็นปัญหาเฉพาะบุคคล เป็นส่วนน้อยต้องกลับไปดูนะพระที่โดนนี่พระผู้ใหญ่พระปกครองนะครับพระปกครองหมายถึงว่าพระที่ใหญ่กว่าพระอุปัชฌาย์อีก เจ้าคณะภาคอะใหญ่สุดอะในที่สีกาก็ไปเอี่ยวมาเจ้าคณะภาคอะภาคจังหวัดอำเภอตำบล แล้วถึงมาเจ้าอาวาส นี่คือพระปกครองลำดับชั้นขึ้นไปอะคุณคิดดูเดี๋ยวว่าโครงสร้างมันเป็นอย่างนี้อ่ะแล้วผมถามว่าจะแก้ปัญหาไงพอพระกับสีกาไปได้กันกฎหมายมันไม่มีให้เอาผิดเพราะมันไม่ได้เป็นการขืนใจอ่ะสมยอมทั้งคู่อ่ะไอคนนึงแหกอีกคนนึงยัดเข้าไปอ่ะมันก็สมยอมทั้งคู่ มันจะให้ไปทำไง เพราะงั้นถามว่าอ่ะ ถ้ามันแก้ไม่ได้ก็ปลดล็อกให้พระมีเมียไปเลยถ้ามันอยากจะมีขนาดนั้นก็ปล่อยให้มันเสนอกฎหมายไปเลยใช้หมื่นชื่อเองกล้าไหมล่ะ ก็พระองค์ไหนอยากมีเมียก็มาเสนอชื่อมาเขียนชื่อเดี๋ยวยื่นให้อ่ะหมื่นรายชื่อกล้าไหมล่ะ กล้าไหมล่ะ ไม่ใช่มาอยู่กันแบบหลบๆซ่อนๆแล้วก็พอเวลาโดนสีกาไปแบล็กเมย์กันบอกอุ้ยสีกามันแบล็กเมย์มันจัดฉากพระ เราถามว่าในพระธรรมวินัยเนี่ยศีล227เนี่ยปาฏิโมกข์สวดทุกๆครั้งที่มีพระจันทร์เต็มดวงทุกวันพระใหญ่เนี่ยเวลาสวดทีนึงเนี่ยไม่ได้ฟังเลยเหรอว่าปาฏิโมกข์เป็นยังไงพระปรริญญาทั้งนั้นนะพระปรริญญาธรรมทั้งนั้นนะที่โดนนะ ท่านจบถึงปรริญญาธรรมได้เนี่ยปรริญญาธรรมบางองค์ปรริญญาธรรม9ประโยคเนี่ยปาฏิโมกข์นี่มันอยู่ในใจเลยหรือมันท่องไว้ในใจแล้วพอไปถึงสีกามันทำอะไรมันกิเลสมันบังตาหมด กิเลสบังตาหมด แทนที่ว่าเราเป็นพระเนี่ยเราจะเอาธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยศีล227ข้อเนี่ยมาปฏิบัติ มาอยู่กับจิตตัวเองอยู่กับร่างกายตัวเองไม่ใช่ไปอยู่กับสีกาถึงจะไปอยู่กับสีกาก็ต้องพิจารณาเป็นอสุภะไหมตามหลักพระธรรมวินัยตามหลักการนั่งสมาธิหรือการพิจารณาวิปัสสนาจริงๆถึงสีกาก๊อปมันมาใกล้ก็ต้องเห็นมันเป็นซากศพอันนี้มึงเห็นมันเป็นเมีย อันนี้เห็นว่าเป็นเมียไม่พิจารณาเป็นซากศพพอเป็นเมียปุ๊บกลายเป็นเมียจริงเลยคราวนี้ สอนญาติโยมดีไหมล่ะ สอนญาติโยมดีไหมล่ะอย่างนั้นนะ ถ้าเป็นพระญี่ปุ่นนะเขามีเมียได้ กับพระญี่ปุ่นไงครับพระญี่ปุ่นเนี่ยเขามันมีเมียได้ คือในตอนนั้นนะที่มี การเปลี่ยนแปลงการปกครองในญี่ปุ่นเขาต้องการให้มันเกิดความเท่าเทียมกันพระเนี่ยมีสมณศักดิ์เขามองว่าอาจจะมีปัญหาทางการเมืองเขาเลยแก้กฎหมายให้พระเนี่ยมีลูกมีเมียได้เดิมพระญี่ปุ่นเนี่ยถือพรหมจรรย์ นอกจากถือพรหมจรรย์แล้ว ก็ยัง อะไรกันถือพรหมจรรย์ไม่ฉันเนื้อสัตว์ ถือพรหมจรรย์ไม่ฉันเนื้อสัตว์เหมือนพระไทยปัจจุบันเลยจนเขาออกกฎหมายแก้ให้มีเมียได้พระญี่ปุ่นก็เลยกลายเป็นอาชีพหนึ่งในญี่ปุ่น มีลูกมีเมียได้ตามกฎหมายไม่ต้องกลัวใครแบล็กเมย์ไม่เหมือนของไทยมีลูกมีเมียอยู่กันแบบหลบๆซ่อนๆแล้วพระผู้ใหญ่ซะด้วย กฎหมายปัจจุบันแก้ไม่ได้จะทำไง ถ้ามันควบคุมไม่ได้ก็ต้องปล่อยเสรีก็ต้องปล่อย ถูกต้องไหม คือมันไม่ใช่ว่าอยากจะให้พระไปมีเมีย แต่ มันต้องมีกฎหมายมาค่อมหรือมาจำกัดสิทธิ์บ้าง ไม่ใช่ว่าพอพระกับสีกามีเรื่องกันไม่มีกฎหมายอะไรไปทำอะไรเลยแล้วก็ปล่อยให้ศาสนามันเสื่อมเสื่อมเสื่อมอยู่นั่น โอ้ถ้ามันไม่มีใครทำอะไรเลยก็ปล่อยเสรีเลยหนึ่งปล่อยเสรีให้พระมีเมียไปเลยถ้าอยากมีเมีย สังคมตัดสินเอาเองสอง จำกัดสิทธิ์ไปพระองค์ไหนที่รับเงินเดือน เฉพาะพระองค์ไหนที่รับเงินเดือนจากหลวงรับเงินจากภาษีพี่น้องประชาชนให้เพิ่มโทษตามกฎหมายไปจริงๆไม่ต้องออกกฎหมายอะไรใหม่หรอกผมว่าทำขึ้นมาฉบับหนึ่งจบ ก่อนที่คุณจะเซ็นก่อนที่หลวงพ่อหลวงพี่หลวงลุงหลวงปู่จะเซ็นรับเงินปัจจัยที่มันเป็นเงินภาษีประชาชนที่เป็นเงินประจำตำแหน่งนะครับ เงินประจำตำแหน่งนะครับ เซ็นมาว่าศีลบริสุทธิ์หน่อยไม่เคยอาบัติปาราชิกไม่เคยยุ่งกับสีกาแล้วพอวันดีคืนดีมีหลักฐานขึ้นมาว่ายุ่งกับสีกาสำนักพุทธก็เอาตัวนั้นน่ะไปดำเนินคดีเลยน่ะแจ้งความเท็จน่ะ ถึงอาจจะไม่ได้ข้อหาหนักอะไรมากแต่ก็ยังสามารถทำอะไรได้อยู่ให้ข้อมูลเท็จกันไหนบอกว่าไม่เคยยุ่งกับสีกาไงทำไมคลิปมันโผล่ออกมา อันนี้คือที่ทำได้เลยนะ อันนี้คือที่สำนักพุทธทำได้เลยนะถ้าคิดจะทำนะโดยที่ไม่ต้องเสนอกฎหมายก็ให้เขียนมาเลยว่าเฉพาะพระที่รับเงินจากภาษีประชาชนเนี่ยต้องมีข้อตกลง ต้องมีข้อตกลงว่าไม่ปาราชิกนะที่มาเซ็นเนี่ยเพราะถ้าตรวจสอบภายหลังว่ามีเหตุอันใดที่ปาราชิกต้องรับผิดทางอาญา ต้องเอาวันขนาดนั้นไหมอ่ะ ต้องขนาดนั้นไหมต้องเอากฎหมายมาจำกัดสิทธิพระขนาดนั้นเลยไหม เรื่องพระนี่เป็นปัญหาสังคมหรือยังณวันนี้ ถ้าเป็นปัญหาสังคมก็ต้องหากฎหมายมากฎหมายก็ต้องดูสองอย่างว่าจำกัดสิทธิ์หรือปล่อยไปเลย เพราะแก้ไม่ได้เหมือนปัญหาอื่นๆอ่ะไอ้บอลมีเยอะก็เปิดคาสิโนไปเลย ไอ้ ศาลตัวไหนมีเยอะก็เปิดไปเลยของพระก็เหมือนกันในรัฐบาลโดนด่าแล้วโดนเพิ่มไม่เป็นไร ก็ปัจจุบันมันมีปัญหา เราบอกว่าโอ้โห จะเปิดเสรีมันจะดีเหรอแล้วทุกวันนี้ไม่เปิดเสรีอ่ะพระไปโดนแบล็กเมย์ แล้วพระเอาเงินที่ไหนไปเปย์สีกามันก็เงินบริจาคเงินจากศรัทธาญาติโยมใช่ไหม อันนี้หนักกว่าเดิม มันไม่มีระบบตรวจสอบเลย พอพระกับสีกาเนี่ยพอไปแอบอะไรกันเนี่ยมันไม่มีคดีอาญา ตำรวจก็ทำอะไรไม่ได้มันเป็นเรื่องทางวินัยถ้าเราจะไปบอกว่าให้เป็นความผิดต้องออกเป็นกฎหมายมา การออกเป็นกฎหมายแปลว่าต้องเข้าสภาโหกว่าจะผ่านกี่ขั้นตอนจะเป็นไปได้ไหม มันไม่ได้ง่ายแต่ถ้าเอาง่ายกว่านั้นเนี่ยทุกๆครั้งที่หลวงพ่อหลวงพี่เนี่ยมาเซ็นรับเงินประจำตำแหน่งที่เป็นเงินภาษีประชาชนน่ะ ให้สำนักพุทธออกกำหนดมาเลยว่า รับรองนะศีลบริสุทธิ์รับรองนะไม่ปาราชิกวันข้างหน้ามีหลักฐานปรากฏขึ้นมาเงินที่เอาไปต้องคืนทุกบาททุกสตางค์พร้อมดอกเบี้ยและถูกดำเนินคดีทางอาญาด้วย อันนี้ทำได้เลยแต่มันต้องทำขนาดนั้นไหม มันต้องทำขนาดนั้นไหมเท่านั้นเอง ออกเป็นพรกไปมันจะผ่านสภาไหมมันก็ยากนะ มันก็ยาก